ในการนั้นสมเด็จอมรินทราส่องทิพเนตรได้ทัศนาองค์พระศาสดาจารย์นับแต่วันตรัส
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด วันนี้วันดีเป็นสิริมงคลมากๆวันออกพรรษา ตักบาตรเทโว ผมพาลูกชาย ใจเย็น <laughs> ลูกชายคนใจเย็น มาเดินมาไหว้พระจิวๆสบายๆที่นี่ครับ โบสถ์สีขาวงดงาม หน้าโบสถ์มีสระบัวสองสระด้วยนะครับ บรรยากาศธรรมชาติดีมากๆ ที่นี่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับ บรรยากาศดีมากขึ้นมาที่ข้างๆโบสถ์สีขาวนะครับ รอบโบสถ์อะนะครับ แหมช่วงเวียนเทียนนะครับ เป็นบริเวณที่ปกติก็ใช้เดินเวียนเวียนเทียนทักษิณาวัตรนะครับ ผมก็พาลูกมาเดินเล่นชิวๆ บรรยากาศเริ่มมีแสงแดดเบาๆมานะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้โบสถ์เนี่ยเย็นสบายนะครับ มีความสุขมากนะครับ เขาทำกระถางดอกไม้ดอกบัว ต้นไม้ต่างๆ ให้ได้เซลฟี่ให้ได้ถ่ายภาพ เก็บไว้ชมนะครับ แม่สวยงามสวยงาม ตามภาพเลย ผมกับลูกก็เดินทางซ้ายทางขวา ขอบด้าน ขอบด้านทางข้างโบสถ์นี่แม่นะครับ จะเรียกว่าอะไรอะระเบียงนะครับ ระเบียงที่เขาทำไว้ทาสีขาวเหมือนกันนะครับ โบสถ์ก็สีขาว ไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะครับ เขาเรียกเรียกพระอุโบสถ อ่า พระอุโบสถนะครับ เดินเดินเพลินเพลินเพลิน อ้าว เสียงเพลงนี้ก็ต้องให้ลิขสิทธิ์กับเพลงธรรมะโดยท่านอาจารย์เพลินพรมแดนนะครับ นะครับ มอบถวายไว้ให้วัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผมเป็นลูกศิษย์ก็ขอนำเพลงบรรยากาศแบบนี้มาสู่วัดวาอารามแห่งนี้ก็คือวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ กรุงเทพนะครับ ก็ เดินสบายใจมากๆนะครับด้านหน้าพระอุโบสถ ก็มีช้างนะครับชี้ให้ลูกดู ผมก็ชอบนะถ่ายภาพใหญ่เลยนะครับก็คลิปนี้มาฝากทุกท่าน มีความสุขสบายใจ แวะมาไหว้พระทำบุญกันนะครับสบายใจมีความสุขนะครับ ไม่ลืมที่จะนั่งสมาธิสมาธิ นะครับสักครู่สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังครับ เพลินไปนั่งไปนะครับถึงจะได้ยินเสียงลูกเล่นอยู่ ตรงนี้ตรงนั้นเสียงนู้นเสียงนั้นเสียงน้ำ น้ำพุนะครับกลางน้ำก็ดี ครับแต่ก็ สบายใจกับองค์ภาวนาไปเรื่อยๆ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 นะ ไม่ใช่ผมมีผมกับลูกชายเท่านั้นนะครับมองไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับล้วนแล้วแต่มาทำบุญไหว้พระ นะครับวันดีๆแบบนี้วันออกพรรษาวัน ตักบาตรเทโวอย่างนี้ที่วัด พระรามเก้ากาญจนาภิเษกเขาจัดสถานที่ไว้ได้อย่างงดงามสบายใจ เป็นบรรยากาศที่ทุกท่านมาแล้วต้องชื่นชอบเหมือนครอบครัวของบิ๊กแอ๊ดแน่ๆนะครับนำภาพมาฝากครับ นำภาพมาฝากครับอาจมีบรรยากาศแบบนี้กับทุกท่านบ้าง นะครับอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ
ขณะนั้นหมื่นโลกธาตุเกิดอัศจรรย์ไหวลือลั่นทั่วจักรวาลน้อยใหญ่